แทยอง บี ที เอส พักผ่อนสุดชิลแฟนคลับเจอลิซ่าต่อเนื่อง พร้อมกับอัพสตอรี่และเจอพี่ใหญ่แล้ว สวัสดีทุกคนค่ะ ในเวลาประมาณตีสามบ้านเรานะคะ ก็คือเวลาไทยศิลปินชื่อดังระดับโลกค่ะ นักแสดงหนุ่มพักโบกอมหนุ่มแทยอง บี ที เอส ค่ะ และสาวลิซ่าสาวน้อยคนไทยค่ะ แห่ง BLACKPINK ได้เดินทางไปยังปารีสแล้วนะคะ หลังจากที่ทั้ง สาม คนค่ะ เดินทางที่จะไปร่วมงาน สองพันยี่สิบสาม Menswear Collection โดยเซลีนค่ะ ลิซ่านะคะไปในฐานะ Global Ambassador ระดับโลกค่ะของแบรนด์หรู จี บี เอ นะคะของเซลีน และคิมแทยองค่ะ พักโบกอมไปในฐานะแขกรับเชิญ แน่นอนว่าวงการเคป๊อปตัวท็อปโคจรมาเจอกันที่ปารีสค่ะ ต้องปังปุริเย่มากแน่ๆแฟนๆนะคะ ตั้งตารอไม่ไหวแล้วค่ะ ใกล้ถึงวันกันแล้ว ที่ศิลปินดัง King บี ที เอส นะคะควีน BLACKPINK ค่ะ พักโบกอมนะคะนักแสดงชื่อดังเจอกันที่ปารีส ในระหว่างที่ทั้งสามคนนะคะ ลงจากเครื่อง พวกเขาค่ะต่างก็อัพรูปภาพกันรัวๆมีแฟนๆจำนวนมากค่ะ ที่เจอพวกเขาทั้งสามคนที่ร้านอาหารนี้ด้วย กับความที่พี่ใหญ่น้องเล็กนะคะ แล้วก็มีแฟนๆบางส่วนค่ะ มีการนำ photobook นะคะ ศูนย์สามสองเจ็ด ไปให้ลิซ่าเซ็นด้วย ความเป็นแฟนคลับนะคะ เจอลิซ่าได้เกือบทุกที่ เจอปุ๊บก็คือขอลายเซ็นปั๊บเลยนะคะ แบก photobook มาขอลายเซ็นถึงที่ น่ารักมากๆค่ะ ส่วนสาวลิซ่าเองก็ยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดค่ะ ลิซ่ายังได้มาอัพ ไอ จี Story อีกด้วยนะคะ ผ่านรูปถ่ายกระจกนะคะ น่ารักมากๆ ลิซ่าก็ถ่ายอยู่ที่ช็อปของเซลีนนะคะ แฟนๆก็เจอลิซ่าอยู่บ่อยครั้งค่ะ ลุคการแต่งตัวของเธอก็สวยเก๋นะคะ แฟชั่นสุดๆแฟนคลับล้อมรอบนะคะ แต่ไม่มีการรุมแต่อย่างใด แฟนคลับก็ยืนถ่ายเฉยๆนะคะ ตามด้วยเสียงเรียกลิซ่าลิซ่าค่ะ ในส่วนของแฟนคลับคนนี้นะคะ มีการห่มผ้าด้วยธงชาติไทยอีกด้วยค่ะทั้งแทยองเองนะคะ ยังได้มาอัพ ไอ จี และโพสต์อย่างต่อเนื่องค่ะ ชิลๆมันสบายๆ นั่งฟังเพลงนะคะ กินน้ำเปล่ากินโค้ก ถ่ายรูปที่ร้านอาหารค่ะ ชิลๆ ใส่เสื้อลายแดงขาวนะคะ ลุคเซอร์ๆ ใส่แว่นตาดำ รวมถึงเข้าช็อปนะคะ ลองชุดขนเฟอร์แบบนี้เลยค่ะ อลังการงานสร้างมาก แฟชั่นสุดๆค่ะ ก็ไม่ทราบว่าแทยองนะคะ จะใส่ในวันอะไรหรือแค่ลองใส่เล่นเฉยๆก็เป็นได้ค่ะ นั่งสบายๆนะคะ พักผ่อนสบายๆ มีการเล่นกีฬาค่ะ พบปะกับเพื่อนๆ ในส่วนของพี่ใหญ่นะคะ นักแสดงหนุ่มพักโบกอมค่ะ หลังจากที่เจอตัวล่าสุดที่สนามบินอินชอนนะคะ ล่าสุดก็เจอพี่ใหญ่ออกมาข้างนอกแล้วค่ะ มีแฟนคลับนะคะ ขอเซลฟี่พี่ใหญ่กันสักหน่อย คือหล่อมากค่ะ ใจดีมาก relax ต่อแฟนคลับมากๆค่ะ เจอตัวสดๆเป็นๆแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายจากสนามบินนานาชาติอินชอน อย่าพลาดชมนะคะในคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนค่ะ ที่จะถึงนี้เวลาประมาณตีสองสามสิบนาทีนะคะ เวลาไทยบ้านเราจัดที่ Palais de Tokyo Museum of Modern ค่ะ แฟนๆก็รอชมความปังปุริเย่ค่ะ วงการต้องสั่นสะเทือนนะคะ กับ สาม ไอดอลได้เลย ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกันเลยทีเดียวค่ะ ศิลปินดังระดับโลกได้เจอกันที่ปารีสขนาดนี้